ชีวิตพลิกคุณประคองได้มรดก หนึ่งพัน ล้าน ได้รับการเปิดเผยจากนางประคองกิบสัน อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีชาวสุพรรณบุรี และนางสาวเอริกาจัสมินบอนวิน กับกิบสัน อายุ ยี่สิบสอง ปี ลูกครึ่งไทยอเมริกัน ลูกสาวหลังกลับจากประเทศสหรัฐอเมริกา รับมรดกมูลค่า หนึ่งพัน ล้านบาท ของนายเคนดริก บอนวิน กิบสัน ชาวอเมริกัน ผู้เป็นสามีที่เสียชีวิตด้วยมะเร็งค่ะโดยนางประคองกล่าวความหลังให้ฟังว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตนเปิดร้านเสริมสวยอยู่ในซอยสบายใจ ย่านสุทธิสาร กทม ได้รู้จักกับนายเคนดริกที่เดินทางมา ท่องเที่ยวเมืองไทย เช่าห้องพักอยู่ในซอยสบายใจโดยบังเอิญ ก่อนจะติดต่อไปมาหาสู่กันตลอด จนได้แต่งงานจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย จากนั้นตนย้ายไปอยู่กับนายเคนดริกที่เกาะคาวาย รัฐฮาวาย ประเทศสหรัฐอเมริกา และมีลูกด้วยกันหนึ่งคน คือนางสาวเอริกา จัสมิน บอลวิน กิบสัน ขณะนั้นตนเป็นแม่บ้าน มีหน้าที่ดูแลบ้านเลี้ยงลูก สามีไม่ได้ทำงานอะไร พอครอบครัวได้รับเงินจากนางเดสตา บอนวิน แม่ของนายเคนดริกที่อาศัยอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ มีอาชีพเป็นนักลงทุนเล่นหุ้นเดือนละ สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ถูกตัดขาดจากการติดต่อครอบครัวของบอนวินกิบสันมีเงินติดตัวทั้งหมดไม่ถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ต้องอาศัยขอข้าวจากโบสถ์คริสต์ละแวกบ้านประทังชีวิต สิบ วัน กระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นางเด็กตาบอนวิน แม่ของสามีเสียชีวิต และต่อมามีหนังสือจากทนายความตระกูลบอนวินกิบสัน ระบุให้นางสาวเอริกาจัสมินบอนวินกิบสัน รับมรดกของนางเด็กตาบอนวิน ผู้เป็นทายาทในหุ้นสัมปทาน ที่รัฐบาลขุดเจาะน้ำมันในที่ดิน ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ของตระกูลบอนวินกิบสันมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านบาท เมื่อรับมรดกเสร็จได้กลับมาประเทศไทยเพื่อเยี่ยมบ้านเกิด และจะเดินสายทำบุญ ตามวัดต่างๆ ก่อนหาลู่ทางทำกิจการ เพื่อพาลูกสาวกลับมาอยู่เมืองไทยอย่างถาวร ลูกสาวได้บอกว่า หลังจากคุณพ่อเสียชีวิตช่วงนั้นตนมีอายุ ห้า ขวบ เนื่องจากไม่ได้ทำประกันไว้เงินทั้งหมดของครอบครัวได้ใช้ไปกับการรักษาจนหมดทำให้ครอบครัวต้องตกอับลำบากอย่างหนัก คุณแม่เปิดร้านอาหารไทยกิ่งบัว เมื่อตนจบมัธยมปลายเมื่อได้อายุ สิบแปด ปี ตัดสินใจหยุดเรียน เพื่อมาช่วยเสิร์ฟอาหารเพราะที่ผ่านมาไม่เคยทราบมาก่อนว่าตระกูลของคุณพ่อจะรวยมหาศาลขนาดนี้ และคุณพ่อไม่เคยพูดหรือบอกเล่าคุณแม่เลย เพราะเกรงว่าหากคนทราบว่ามีฐานะร่ำรวย ครอบครัวจะไม่ปลอดภัย หลังจากนี้ตัดสินใจกลับมาลงเรียนมหาวิทยาลัยอีกครั้ง เพื่อนำความรู้มาสานต่อกิจการในอนาคตและอยากให้คุณแม่ได้พักผ่อน จึงได้เสนอให้ปิดกิจการร้านอาหารที่ฮาวาย รวมทั้งกลับมาประเทศไทย เพื่อทำกิจการน้ำดื่มเล็กๆในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ